เจริญธรรมญาติโยมทุกคนทุกท่านขอให้ญาติโยมจงเจริญสติ สร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสทั้งลมหายใจให้ชัดเจนเราก็ให้ต่อเนื่องนั่งตามสบายวางกายให้สบาย หยุดความนึกคิดปรุงแต่งต่างๆเอาไว้ชั่วครั้งชั่วคราว ถึงเราหยุดไม่ได้ถึงเราละไม่ได้เราก็หยุดพยายาม สร้างความรู้ตัวให้ชัดเจน สร้างความรู้สึกรับรู้ สัมผัสของลมหายใจที่วิ่งเข้าวิ่งออกกระทบปลายจมูกของเรา ลองสูดลมหายใจเข้าไปยาวๆลึกๆแล้วก็ผ่อนลมหายใจมายาวๆสัก 2-3 เที่ยว กายก็มีความรู้สึกว่าสบายขึ้นเยอะ ใจของเราก็สงบตั้งมั่นขึ้น พยายามฝึกตั้งแต่ตื่นขึ้นมาตั้งแต่ยังไม่ลุกจากที่พอรู้ตัวปุ๊บเราก็รู้ สัมผัสของลมหายใจวิ่งเข้าวิ่งออกหายใจยาวหายใจสั้นหายใจหยาบหายใจละเอียด หายใจปกติ ถ้าเรามีความรู้ตัวอยู่ปัจจุบันให้ต่อเนื่องเราก็จะรู้เท่าทันตรงนี้ ลึกลงไปเราก็จะรู้ความปกติของใจ รู้ความสงบ รู้การเกิดการก่อตัวของใจ แล้วก็รู้ความคิด ที่ผุดขึ้นมาปรุงแต่งใจอีกเขาเรียกว่าอาการของขันธ์ห้าเป็นความคิดที่เราไม่ได้ตั้งใจคิดผุดขึ้นมา ตัวใจเขาจะเคลื่อนเข้าไปรวมเอง เพราะว่าเขามีอยู่แล้ว การเกิดของใจการเกิดของขันธ์ห้านี่เขามีเขาหลงมานาน เขาหลงเกิดวนเวียนว่ายตายเกิดตรงนี้มานานเรามาสร้างความรู้ตัวตัวใหม่เข้าไปวิเคราะห์เข้าไปสังเกต เพียงแค่การเจริญสติก็ยังไม่ต่อเนื่องเราก็เลยรู้ไม่เท่าทันตรงนี้ เราก็เลยเพียงแค่ว่าเราคิดเราทำตามความคิดอาจจะถูกต้องอยู่ระดับของสมมุติ แต่ในหลักธรรมแล้วยังเราต้องคลายความหลง คลายความหลงคือแยกรูปแยกนาม พลิกใจออกจากขันธ์ห้าให้ได้เสียก่อนเพียงแค่พลิกนี่เพียงแค่เริ่มต้นเพียงแค่เริ่มต้นของสัมมาทิฏฐิ หรือว่าความรู้แจ้งเห็นจริงเปิดทางให้เท่านั้นเอง การตามทำความเข้าใจเห็นการเกิดการดับ ของความคิดเห็นการเกิดการดับของวิญญาณ เรามาศึกษามาตามดูตามรู้ตามเห็นว่าเป็นของไม่เที่ยง จะลงสู่ไตรลักษณ์ลงสู่กฎของไตรลักษณ์ความจริงเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เวลาเขาดับไปความว่างเปล่าเข้ามาปรากฏเรื่องใหม่เข้ามา เกิดขึ้นตั้งอยู่โยงบางทีก็เกิดจากตัวใจปรุงแต่งออกไปบางทีก็เกิดจากขันธ์ห้ากับใจรวมกัน บางทีก็รวมกันทั้งสามอย่างทั้งใจทั้งอาการของขันธ์ห้าทั้งส่วนสมองรวมกันไป เราต้องสร้างส่วนบนส่วนสติส่วนปัญญาของเราดูรู้เห็นหมั่นพร่ำสอนใจ แล้วก็รู้จักควบคุมใจของเราให้อยู่ในความสงบ ปราศจากการเกิดปราศจากกิเลส การพูดง่ายๆแต่เราการลงมือการทำความเข้าใจ ใจของเราเกิดความทะเยอทะยานอยากเกิดความยินดียินร้ายเกิดกิเลสมามากมายต่อมากมายเราจะละให้หมดเพียงวันหนึ่งวันเดียวก็ไม่ได้เราก็ต้องพยายามค่อยลดค่อยละค่อยสร้างอานิสงส์สร้างบารมี ละกิเลสใจเกิดความทะเยอทะยานอยากใจเกิดความโลภ เราก็พยายามคลายด้วยการเอาออกด้วยการให้ด้วยการบริจาค บริจาคทั้งภายนอกให้อภัยทานทั้งภายในมองโลกในทางที่ดี ใจของเราเกิดความโกรธเราก็พยายามดับความโกรธด้วยการให้อภัยทาน เราดับเราละความโกรธ เราละได้ตั้งแต่เขาเริ่มเกิดหรือว่ากลางเหตุปลายเหตุหรือว่าแสดงออกมาทางกายทางวาจา เขามีหลายชั้นเราต้องทำความเข้าใจให้ละเอียดทุกเรื่องในชีวิตของเราเป็นเรื่องของทุกคน ไม่ใช่ว่าเรื่องของคนใดคนหนึ่งเป็นเรื่องของเราทุกคนที่จะศึกษาตัวเราแก้ไขตัวเรา การทำบุญให้ทานทางด้านวัตถุทานเรามีโอกาสได้อนุเคราะห์ช่วยเหลือซึ่งกันและกันอยู่ในระดับหนึ่ง แต่การที่จะลึกเข้าไปถึงตัวใจนั้นก็ขึ้นอยู่กับตัวของเราเอง แนวทางนั้นมีอยู่พวกเราต้องพยายามเดินให้ถึงเพียงแค่การเจริญสติให้รู้ตัวให้ต่อเนื่อง พวกเราก็ทำกันกระท่อนกระแท่นไม่ค่อยจะสนใจ อาจจะรู้อยู่เป็นบางครั้งบางคราวหรืออยู่เมื่อ เวลาเราตั้งสติทำอะไรคือสติปัญญาสติที่เราสร้างขึ้นมาจนกลายเป็นปัญญาเป็นมหาปัญญา เอาไปประหัตประหารกิเลสไปดูแลใจมันพร่ำสอนใจนี่แหละเขาถึงเรียกว่าตนเป็นที่พึ่งของตน ตนแรกคือตัวสติที่เราสร้างขึ้นมาตนตัวที่สองคือตัวใจนั่นแหละ ซึ่งเป็นฝ่ายนามธรรมส่วนกายก็เป็นฝ่ายรูปธรรมทำเถอะอย่าว่าไม่ทำ อย่าไปปล่อยโอกาสทิ้งอย่าไปปล่อยเวลาทิ้งงานภายนอกบุญภายนอกเราก็ทำอันนี้ก็ใกล้จะถึงวาระงานกฐินที่วัดของเราวันที่24วันที่25วันที่24นี้เป็นวันรวมวันที่25เป็นวันทอดถวายญาติโยมท่านได้ปรารถนาที่จะตั้งโรงทานก็ขอเชิญนะ วันที่24ก็ได้วันที่25ก็ได้โอกาสเปิดให้สถานที่เปิดให้การเวลาเปิดให้ ปีหนึ่งก็อาจจะมีงานกฐินครั้งเดียว ที่วัดเราก็ไม่ค่อยจะจัดงานด้วยนอกจากวัน มีงานกฐินหรือว่าวันสำคัญเป็นบางครั้ง ระลึกนึกถึงคุณของพระพุทธเจ้า เราควรนำน้อมนำเอาองค์พระพุทธเจ้ามาไว้ที่ใจของเรา ใจของเราปราศจากกิเลสใจของเราปราศจากความยึดมั่นถือมั่นใจของเราสะอาดบริสุทธิ์นั่นแหละพุทธะผู้รู้ ก็จะมาอยู่กับเรารู้ธรรมรู้ใจ รู้ความสะอาดรู้ความบริสุทธิ์มองเห็นหนทางเดินว่าเราจะได้กลับมาเกิดหรือไม่กลับมาเกิดกัน จงตำหนิตัวเราแก้ไขตัวเราปรับปรุงตัวเราอย่าไปอคติอย่าไปเพ่งโทษคนโน้นเป็นอย่างนั้นคนนั้นเป็นอย่างนี้ มันเป็น อกุศลที่เกิดขึ้นที่ใจของเราเราต้องพยายามมองโลกในทางที่ดีธรรมดาธรรมชาติของโลกก็เป็นอยู่อย่างนั้นแหละ เดี๋ยวก็พลัดพรากจากกันไม่ได้พลัดพรากจากกันตอนเป็นก็ต้องได้พลัดพรากจากกันตอนตาย เพราะเป็นกฎของไตรลักษณ์เป็นกฎของความเป็นจริง เราก็จะได้ไปเหมือนกันไม่ว่าจะไปช้าหรือไปเร็ว เราพยายามดำเนินให้ถึงจุดหมายปลายทางทางด้านจิตทางด้านวิญญาณดับความเกิดให้มันจบกิจเสียก่อน ก่อนที่ธาตุขันธ์จะแตกจะดับ ภาระหน้าที่สมมุติเราก็ยังสมมุติของเราให้เกิดประโยชน์ ในขณะที่เรายังมีลมหายใจอยู่ถ้าหมดลมหายใจแล้วก็ เอาอะไรไปไม่ได้สักอย่างหรอก ก็ต้องพยายามมาสร้างความรู้สึกรับรู้การหายใจเข้าออกให้ชัดเจนให้ต่อเนื่องกันสักพัก สักระยะหนึ่งนะ ถึงทำไม่ได้ตลอดก็ขอให้ทำขณะที่เรากำลังนั่งอยู่นี่แหละ ตั้งสติดูรู้ให้ชัดเจน พักกันไว้พร้อมๆกันค่อยไปสร้างสรรค์ต่อนะ